นี่เราจะมาเล่น Heabshot กันนะครับ ก็ เป็น EP ที่500แล้วนะครับโอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูพูดผิดอีกละ มาเดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวผมอยู่ที่โรงเรียนผมมาเล่นกับเพื่อนกันนะครับ เข้ายังโอเคครับ เพื่อนสองคนเนี่ยเปิดห้องหนึ่งคน
กูได้มังกี้ขี่แล้ว
ไม่ได้วะโดช่วยไม่ได้วะ
กูยอมรับ
นิสัยไม่ดีเหรอ ยิ่งมันมีอย่างนี้ด้วย
โอเคครับเฮ้ยเชี่ยจริงๆโอเคนะครับ
เริ่มเกมดีสัตว์
มีฝาตีนนะ อือหือ
เตรียมตัวเข้าคุกได้เลย
เอาพวกคุณเลือกกัน
ชุดเบอร์ถังโก้มือกูได้กูไป
แย่แย่
นะครับมา
อี
ลุยเลยครับรอบนี้อือหือ อือหือ
บายบาย
เอาเอ้ย
ไอ้เหี้ย
แอปปืนแรงเลย
สัตว์กูตายเลยเอาใหม่ก็ได้เอา
เอาโยนเลยมีลูกไหมเอาไม่มี เอายิงเลยเอ้ย รู้ไปตรงถังน้ำมันรู้
จัดไป ทำเนื้อไป
ไม่เองอ่ะเดินไปตรงถังน้ำมัน
นู่ตายก่อนว่ะขอโทษ
ยิงพรุนเลย
อ่ะเอาไปคืน
ให้นะให้ยิงอ่ะเพราะเลือดจะหมดแล้ว
ไม่ต้องมันยื้อเรื่อง
เฮ้ยเที่ยงนี้พวกกูยิงบอก
โอ้โห ปืนแม่งเร็วอย่างกับจรวด
ไงล่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยขอครับ
มึงเงยขึ้นมาดิสัตว์
ไม่น่าพูดคำหยาบเลยครับผม
เงยขึ้นมา ไม่เงยใช่ไหม
โอ้ยเหี้ย
จะไม่หาไปไหนน้ำ
ไปดิวหน่อย
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
เล่นดนตรีมีสุข เป็นประมุขของชาติ
โอ้ยเหี้ย
นี่แหละ
ใครแต่ง
กูนี่แหละแต่งกูเอง
O M F F
ใคร ชื่อใคร
ชื่อกูอะ
เอาไปเอาชื่อก่อนทำไม
จากกูของ
อะไรกูเนี่ยชื่อเคเคชแนลโอ้ยเหี้ยมึงก็แพ้โอเคครับ
ชนะแล้ว
ผมแพ้เพื่อนกูอ่ะโอ้ขอโทษ
กระจอกว่า
ปืนแม่งเร็วอย่างกับสายลมมัน
เอ้ยสัตว์
คอยแพ้ล่ะ
เหี้ยอะไร
โอ้ย ชนะ1-1ครับ
ดูดน้ำนี่ชื่นใจเลยนะ
อยากดอกรังเกีย
โอเค เพชรเรามาดูหมวดเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้สองไหมแพท
มาครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณสัก10 นาทีพอไม่เอามาก โอเคนะครับ
ยก
เอาแล้วนะโหยโหยโหย
ไอ้โดแล้วตรงนี้เขียนยังไงเขียนกระเถิบมานิดนึงหน่อยเนาะ
ยก
หยอดนะ
โอเคนะครับ
อายก
ไม่ต้องเว้นเนาะ
อายก
ใครจะตายก่อน
นี่
ใครจะตายก่อน
เลือดกูน้อยอ่ะ
คือมาเอาไอ้เจ๊กมาเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลย ตายซะ
ถามว่าไง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
มึงแพ้อ่ะ
เหรอ
เออกูยังไม่รู้กูเพิ่งเปลี่ยนแม็กมันขึ้นมา โอ้ยปืนแม่งระเบียงสายลม
ระดับเฮียดิสัตว์
ตาย
ตู้มึงยิงแพ้เลยอ่ะ ไม่น่าเลย
มึงแพ้อ่ะ
โอ้ยระดับกูน่าจะแพ้มัน
เอามึงไม่แข่ง
แกไม่เป็น
เฮ้ยกูไม่ได้โกงไอ้เหี้ย
กลางคืน
พอยัง
เลยอีกรอบเลย
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
เดี๋ยวให้ชวนมาก็แล้ว กูขุดไปไหน โลเวลเท่าไหร่แล้ววะโร
ฮะ
เองอ่ะ
เอาอะ ตัวมาหนอ
โอเค กำลังชวน
ไปดูหนังเป็นเอา
โหดูน้ำยิ่งใหญ่โอ้โห โคตรมันเลย เฮ้ยเงียบๆหน่อยสิเพื่อนกำลังแคสเกมอยู่
น้องไม่
เอา
มันอยู่ไหน ยิงคุณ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 
กูยิงแม่งรถทีละพัง
ใคร
เฮ้ยขึ้นมาดิวะ
ไอ้กูว่ากูตายแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว
ว่าน่าจะตายตั้งนานแล้วแหละ
อะไรของมึง
นี่ที่กูจะไปเอาบอมมึงไงกูจะไปเอาพีจี
โดนแล้ว
ไอ้ที่มึงเข้ามาเดียว
เออว่ามีอะไรเลยวะ
ขึ้นมาไว้ขึ้นมาเล
เราก็ไม่ผิด
ย
ไม่เป็นไรอ่ะเลือดเจอเลือดกูหมดแล้ว
เล่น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 ไม่มีอะไรเล่นเลย
พี่อ้าวไอ้เหี้ยพี่ไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้พี่เฮ้ยไว้กูเถอะไว้กูเถอะไอ้เหี้ยอะไรวะกูตายแล้ว ไอ้เหี้ยบอมบุ้มมึงไอ้เหี้ย ยิง
ได้เวลาปิดเกม
ไอ้เพชรแต่ถ้ากูเล่นให้เสร็จกูอยากดูเลย
ตู
แต่กูสู้โดนได้
มึงไอ้เหี้ย เลือดมึงเนาะ เหี้ยเลือดมึงอะไรนั่นน่ะเลือดมึงหรืออะไร
โอ้ยจะเทแพ้ครั้งแรก
เอาละนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตุ้ม เอาละนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คู่ระดับเซียนชนะหนึ่งรอบเองโอเคครับ
มา
เดี๋ยวเราไปรับรางวัลเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไอสัตว์พูดซะมากเลยมึงเลยไอ้เหี้ยฮะ อะไร เดี๋ยว โอเคนะครับ
พร้อมดิ พร้อมดิ
โอเคนะครับเดี๋ยว เอาแถมเอาแถมแล้วกันแถม หนึ่งครับแถมหนึ่ง แถมหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ก็บอกไปแล้วนะว่ากูไม่มีเน็ตไอ้สัตว์ โอเค อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ โอ้ด่านนี้เหรอ หมดเลยชอบอะเอา
No no no
sniper เหรอมึงอะ
no แปลว่าอะไรไปอะ
จืบ
ยอมตายอะ เก็บเลือดไว้
ตุ้ม โอเค โอ้ยเย้ยโดนนั่นหนึ่งอะ
เมื่อวานไป
ตู้เหมือนกัน ตู้เหมือนกันตู้เหมือนกัน
แพ้ใครอีกแล้ว
โอเคเลื่อนๆโรสักหน่อยก็ได้เอา
ไม่เคยทำอ่ะ
กูตายเอง
โอ้ยปอย่าน่ะ
โอเคกูอยู่ตรงนี้ก็ได้เว้ยไม่กลัวไม่กลัว ไอ้เหี้ยระเบิดนี่มึง ยิงก่อนยิง กูปั๊มเลือดก่อนเว้ยปั๊มเลือดก่อน ครีมอ่ะเฮ้เฮ้ เฮ้ โอเคนะครับไอ้เหี้ยกลิ่นเข้าโรงเรียนแล้วมึงไอ้เหี้ย คู่ริวเลย ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้า ยิงเข้าซะเถอะมึงอะฮะ ยิงไม่เข้าเลยโอ้โหอะไรนะโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย อะไรน่ะ ตุ้ม ไอ้เหี้ยล็อกประตูก่อนกับคุณครับ ตุ้มอร่อยด้วยวะยิงกูไม่โดนอะ ยูช็อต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  ชูไอ้เหี้ย โอเคครับก็เลือดเท่าๆกันอยู่นะครับรอบชิง อีดับรัวสับรัวสับรัวครับสับรัวปู ไอ้เหี้ยโร สับรัวครับสับรัวปู แพ้โอ้ยเหี้ยแพ้ได้ไงวะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ skin สวยไหม